สวัสดีครับ ช่องอีสาน ร้อยแปดพันเก้า มาพบกับแฟนๆ อีกครั้งครับ มื้อนี้ได้นำแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 มาให้พี่ให้น้องให้ FC เป็นแนวทางกันครับ ครับ คำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ครับ มื้อวานนี้พักนะครับ หยุดพัก หวยกะเข้ามาแบบบ่ยาวปานใดครับ มันหลุดคักหลายก็เลยหยุดพักครับ มาตามต่อครับ จัดให้เต็มๆ เลยครับมื้อนี้ หวังว่าสิมาเต็มๆ ครับ มื้อนี้ให้เด่น 85209 ครับ วิ่งรูดครับ 8 กับ 5 ครับ วิ่งรูด 8 กับ 5 ตัวเดียว ตัวเดียวให้ 8 ครับ เบิ้ลครับ เบิ้ล เบิ้ล สายเบิ้ล 88 55 ครับ เบิ้ลนี่เน้น 55 เด้อครับ เบิ้ล ปกติครับ สองตัวเจาะครับ แนวทางสองตัวเจาะก็มี 80 82 85 89 50 52 54 56 ครับ ครับ แนวทางสามตัวครับ แนวทางสามตัวที่แอดจัดมาก็มี 285 850 089 520 859 ครับ ตัวรองครับ ตัวรองหรือตัวกันครับ 7 ครับ 73 ครับ 78 ครับ ตัวรองครับ 73 78 ครับ หวยก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆ ถ้ามักก็ตาม ถ้าบ่มักก็ผ่านไปครับ มื้ออื่นนี่จัด 85 หนักๆ เลยเด้อครับ ให้มัก 85 ครับ แอดมัก 85 ครับ เบิ่งแล้วถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็อย่าลืมเด้อครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ขอบคุณสำหรับการชมโฆษณาโดยบ่กดข้ามครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ ครับ สวัสดีครับ